ไปนะคะ ต้นหอมผักชี หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ แล้วก็มีพวกบรรดาผักนะคะ อันนี้ก็คือขิงซอย หอมใหญ่ เห็ด แล้วก็อันนี้เห็ดหูหนู มะเขือเทศ อันนี้เป็นผักของไซปรัสนะคะ ผักไซปรัส แล้วก็อันนี้เป็น spinach แครอท พริกหวาน ต้นหอมผักชีนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะทำกันที่ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วก็ใส่สามเกลอลงไปนะคะ ผักที่เราหั่น แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูนี่ก็ค่อนข้าง แครอทนี่ก็จะใหญ่หน่อย เพราะว่าลูกสาวชอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาชอบกินแบบนี้ โคนของต้นหอมนะคะ แล้วก็พริกหวาน อันนี้ก็สำคัญ พริกหวาน พริกหวาน ตามด้วยเห็ด อันนี้นะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็วิตามินด้วยนะคะ วิตามิน ตามด้วย spinach นะคะ spinach ผักขม ภาษาไทยผักขมนะ แล้วก็ตามด้วยผักของไซปรัส ผักไซปรัสไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าอารมณ์คล้ายๆกับผักปังนะคะ ก็จะมาทำการผัด อันนี้คือทำอาหารนี่คือทำรอบเดียวนะคะ รอบเดียวแล้วก็กินครั้งเดียวนะคะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ พระเอกของเราก็คือซอสหอยนะคะ สูตรใครสูตรมันเนาะ ปรุงตามใจชอบนะ น้ำตาล 1 ช้อนชา ก็
Hello.
ชูรสนะคะ นิดนึงนะคะ soy sauce นะคะ ซอสถั่วเหลืองใส่ไปนิดนึง นี่คือกะเอานะคะ ไม่มี แล้วเราก็มาผัดให้เข้ากัน น้ำผักเขาเริ่มออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำผักเริ่มออก ก็ทำการผสมให้เข้ากันนะคะ ท้ายเราก็จะใส่ต้นหอม ต้นหอมผักชี เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ทำการตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูอกไก่แฟนซี ข้าวสวยร้อนๆ พร้อมคนรีวิวรีวิวมาแล้วนะคะ เชิญค่ะ เชิญรับประทานให้ดูหน่อยนะคะ ที่เก่าที่เดิมของเรานะคะ มุมเดิมๆนะคะ ที่เราจะมารีวิวตรงนี้นะคะ ร้อนนะคะ ข้าวก็ร้อนนะคะ ตักคำเบาๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ กี่คะแนนคะ วันนี้กี่คะแนนคะ
หนึ่ง สอง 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 สอง
อือหือ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้แล้วก็ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังคะ ขอบคุณค่ะ สวยงามมากค่ะ